จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลอุ่นเครื่องแมนยูพบลิเวอร์พูล ผลลิเวอร์พูลชนะ 3-0 นะครับ มีรูปเกมที่ยิงเฉียบคมมากกว่าแมนยูก็บุก มีโอกาสยิงได้หลายลูกนะครับ แต่ไม่เข้า ลิเวอร์พูล ชุดนี้ถือว่าเล่นดีจริงๆนะครับ ผู้เล่นโดดเด่นมีเคอร์ติสโจน ฟาบิโอ คาวาโย แล้วก็ซาร่านะครับ ประสานงานแนวรุก กองหลังก็เล่นได้ดีเหนียวแน่นทุกคนนะครับ น่าสนใจมากลิเวอร์พูลชุดนี้อุ่นเครื่องมา 3 เกม นะครับ ชนะหมดทั้ง 3 เกม มีชนะเบติส 1-0 ชนะอาร์เซนอล 2-1 แล้วก็ชนะแมนยูล่าสุดนะครับเมื่อเช้านี้ 3-0 ชนะทีมเบอร์ใหญ่ๆใน 5 ลีกดังยุโรปนะครับ ถือว่าอุ่นเครื่องได้ดีทีเดียวนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับ ฤดูกาลใหม่นี้นะครับลิเวอร์พูลน่าสนใจเลยทีเดียว แฟนเดอะค็อปนะครับ แล้วก็กองเชียร์ทุกท่านที่ชอบนะครับ ก็ รอติดตามดูได้ครับ 3-0